อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับเอ่อ วันนี้นะครับผมจะ มาแสดงวิธีการทำนะครับ การจับเวลาแบบทดสอบนะครับด้วย Google Form นะครับ คราวนี้ วิธีการ ที่มันจะทำได้คือมีการ เปิด เปิดเวลาได้นะครับ ปิดเวลาได้นะครับ ก็คือไม่ต้องไปนั่งเฝ้านั่นแหละ นะครับ คราวนี้อันดับแรกที่ต้องทำเนี่ย ก็คือทุกคนจะต้อง ออกแบบ แบบทดสอบของ Google Form ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมไม่สอนนะ ถ้าใครไม่ได้จริงๆ ลองหาดูตาม Google ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่าคราวนี้เมื่อออกแบบเสร็จแล้วเนี่ย เฉลยให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ คราวนี้ไปที่จุด สาม จุดนะครับ เลือกไปที่ Add on คราวนี้เราจะใช้จะใช้ Add on เสริมนะ พิมพ์ไป Form Present นะครับ Presenter กับ Timer ตัวนี้นะ เราใช้ตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหมของผมเป็น uninstall นะครับ ให้ทุกๆคนนะก็กด install ไปนะครับ กด install นะครับ กด install ไปให้เรียบร้อยนะครับ ถ้า install เสร็จแล้วเนี่ย เอ๊ะ uninstall ให้ดูก็ได้อ่ะ นะครับ ตอนแรกไม่มีใช่ไหมก็ install ลงไป มันก็จะถามเนาะ ว่าแบบใช้อีเมลไหน คือเราใช้ตอนเราสร้างฟอร์มเราต้องใช้อีเมลล็อกอินเข้ามาอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้อีเมลเดียวกันเลย แล้วมันก็ถามแบบเฮ้ยขอความอนุญาตก็อนุญาตไป นะครับ มันก็จะติดตั้งตุ๊ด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  ดันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าโอเค เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้วิธีการใช้นะครับ ก็มาที่กดที่ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ฟอร์มเนี่ยที่เราออกแบบมาครับ ตรงนี้เป็นตรงที่ add on นะครับ กดที่ form presenter บวก timer นะครับ กดไปที่ setup นะครับ มันก็จะมีตัวขึ้นมาด้านขวาเนี่ย นะ คราวนี้ ทำยังไง มันก็จะมีชื่อมีให้เซตด้วยนะ เปลี่ยนรูปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอันเนี้ยกดได้นะครับ คราวนี้นะครับ มันก็จะมี always เราเลือกไปที่ เอ่อเวลาพิเศษนะเวลาพิเศษนะครับ time zone เลือกให้ตรงกันด้วยนะครับ ส่วนมากมันจะตั้งมาจาก เอ่อ location ของเครื่องเราอยู่แล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับ วันนี้ผมจะเลือกที่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เริ่มที่วันที่ สิบเจ็ด จบที่วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด เนี่ย เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ สิบห้า สองหก นะ ผมจะเริ่มแต่ สิบห้า แล้วก็ไป สิบห้า ไป สองเก้าแล้วกันเดี๋ยวไม่ทันนะครับมากดคลิก สิบห้าสองเก้า เริ่มที่ สิบห้าสองเก้า นะครับ จบที่ สิบห้าสามสิบสอง นะครับ จบที่ สิบห้าสามหนึ่ง แล้วกันนะ น่าจะทันอยู่นะครับ เออ นะครับ เซตต่างๆนานาได้ครับ มีทริคนะครับ สามารถเล่นเล่นได้นะครับ เอาผมก็แค่นี้นะครับ set timer บอกไว้ได้นะครับ เอาผมให้เวลาแค่ เท่าไหร่ สามนาที สี่นาทีนะครับ โอเค สี่นาที สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อุ้ย สองนาที ถูกไหมครับ นะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็กด Republic Republic Form เลยนะครับ Republic นะครับ ถ้าติดคนติดตั้งใหม่เนี่ย ก็จะเป็นคำว่า Public หรือเปล่านะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราลองกดดูนะครับ View Public Form นะครับ อ่า นะครับ มันก็จะเข้ามาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันยังเปิดไหมครับ มันยังไม่เปิดนะครับ มันก็จะนับถอยหลังนะครับ โห เห็นไหม ก็จะนับถอยหลังนะครับ ไปเรื่อยๆ เพราะอะไร เราตั้งไว้ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ นี่ตรงนี้เลย นับเวลาถอยหลังไปนะครับ ตรงนี้ อืม ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ อืม อีกสิบเอ็ดวินะครับ อ่า พอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย ก็กด start ถูกไหมครับ ก็พร้อมให้ทำเลย มันก็จะทำได้นะครับ เวลาก็เดินด้วยนะครับ นี่ มันจะบอกนะครับว่า start ที่ เออ นะครับ มีสองนาทีนะครับ นะ นี่เราจบที่ สิบห้าสามหนึ่ง เนาะ นะครับ จะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะดูนะครับว่าตอนนี้ก็ยังทำได้อยู่นะครับ ทำได้อยู่ อ่า คนที่มาที่หลังเนี่ย ก็เริ่มนับไปนะครับ แต่ฟอร์มมันจะหมดเวลาที่ ที่สามหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ ก็นับไปนะครับ อืม สามสิบเอ็ดแล้วนะครับ อ่า ปุ๊บ อ่า นะครับ นะ พอถึง สามสิบเอ็ด ปุ๊บ จุดเวลาเลยนะครับ คนที่มาข้างหลังเวลาเพิ่งเข้ามาถูกไหมครับ ก็ ไม่ทันนะครับ คราวนี้คือเวลาทำไปแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่เสร็จเวลากด submit นะครับ มันก็ปิดนะครับ มันก็จะปิดนะครับ ก็จะถือว่าจบสิ้นไปนะครับ ก็ขอมาแชร์กันนะครับว่า ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ รบกวน เผยแพร่ความรู้ต่อนะครับ เป็นวิทยาทานไป ขอบคุณครับ